สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องตองพรพรหมครับพบกับท่านผู้ชมวันนี้ สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีโดยประมาณนะครับ ยี่สิบเก้ากันยายนสองห้าหกเจ็ด พรุ่งนี้ครับวันที่สามสิบกันยายนนะครับใครได้เงิน หนึ่งหมื่น ดูฟังในคลิปนี้นะครับและสำหรับคนที่ได้รับการโอนไปแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด คนที่ยังไม่ได้เงินจะทำอย่างไร ดูฟังตั้งแต่ต้นจนจบนะครับเพื่อความเข้าใจที่ถูกต้องนะครับ สำหรับในวันพรุ่งนี้ก็คือวันที่สามสิบกันยายนนะครับ เลยหกทุ่มของคืนวันนี้ไปก็จะเป็นวันที่สามสิบกันยายนแล้วจะมีการทยอยโอนเงินเข้าบัญชีธนาคารที่ผูกเลขที่บัญชีธนาคาร กับเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเข้าได้กันเขาเรียกว่าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนนะครับ ผู้ที่จะได้รับสิทธิ์เงินหมื่นกระตุ้นเศรษฐกิจที่รัฐบาลจะแจกก็คือ ผู้ได้รับสิทธิ์สวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ก็จะได้รับการโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักจะมีการทยอยโอนไปตั้งแต่ใกล้ๆตีสองนะครับโอนไปเรื่อยจนถึงสว่างนั่นแหละครับ ก็ไปเบิกเงินได้ในวันพรุ่งนี้สามสิบกันยายนนะครับ คนละ หนึ่งหมื่น บาทนะครับผู้ที่จะได้เงินก็คือผู้ที่เลขประจำตัวประชาชนหรือว่าเลขสิบสามหลักนั่นแหละครับ เลขสิบสามหลักตัวที่อยู่ท้ายสุดเป็นเลขแปดนะครับ ใคร เลขประจำตัวประชาชนสิบสามหลักตัวที่อยู่ท้ายสุดเป็นเลขเก้า แปดกับเก้านะครับรับสามสิบกันยายนพรุ่งนี้คนละหมื่นบาทนะครับเอาบัญชีธนาคารที่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักไปเบิกนะครับใครที่ทำบัตร เอ ที เอ็ม ควบกับควบคู่กับบัญชีนี้ก็เอาไปกดได้นะครับ สำหรับคนที่ยังโอนไม่สำเร็จเมื่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับในกลุ่มผู้ได้รับสวัสดิการแห่งรัฐนะครับ ให้ตรวจเช็คบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ครับว่าบัญชีธนาคารของเราใช้ได้หรือเปล่าโดย ใครที่ยังไม่มีบัญชีธนาคารเลยและไม่ไม่เคยผูกบัญชีพร้อมเพย์เลย อันนั้นต้องเปิดบัญชีธนาคารใหม่ และ ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักด้วยจึงจะได้เงินโดยทำภายในไม่เกินสิบแปดตุลาคมสองห้าหกเจ็ดจะได้เงิน ในช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคมที่จะถึงนี้นะครับ ส่วน ใครที่ มีบัญชีธนาคารอยู่ และใช้ได้เป็นประจำอยู่ด้วย ให้เช็คดูว่า เป็นบัญชี คนมีบัญชีธนาคาร ให้เช็คดูว่าบัญชีธนาคารที่ใช้อยู่นั้นมีบัญชีไหนเป็นบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักหรือไม่นะครับถ้ามี ก็ไปตรวจเช็คว่าบัญชีนั้นยังใช้ได้อยู่หรือเปล่าถ้าใช้ไม่ได้ก็แก้ไขกับธนาคารให้บัญชีพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักใช้ได้นะครับ แต่ถ้า เช็คดูแล้วมีบัญชีธนาคารหลายบัญชีธนาคาร แต่ไม่มีบัญชีธนาคารไหนเป็นบัญชีผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักเลย ก็ให้เลือกบัญชีที่ใช้อยู่เป็นประจำไปธนาคารนั้นพร้อมด้วยบัตรประจำตัวประชาชนไปติดต่อที่ธนาคารนั้นนะครับเราจะใช้บัญชีธนาคารไหนผูกพร้อมเพย์กับเลขบัตรประจำตัวประชาชนสิบสามหลักก็ใช้สมุดบัญชีธนาคารนั้นพร้อมด้วยบัตรประชาชนไปติดต่อธนาคารนั้นเพื่อที่จะผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักทำก่อนสิบแปดตุลาคมนะครับเพื่อจะได้รับการโอนเงิน ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตุลาคมรอบเก็บตกต่อไปสำหรับคนที่ยังไม่ได้เมื่อ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับอีกกลุ่มครับคนที่ มีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์รู้แล้วว่ามีแน่นอน ให้เช็คว่าบัญชีธนาคารยังเดินอยู่ไหมคำว่าเดินก็คือบัญชีไม่โดน ล็อกนะครับไม่โดนปิด คำว่าบัญชีโดนล็อกก็คือไม่เคลื่อนไหวบางคนอาจมีบัญชีธนาคารผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนแต่ไม่มีการฝากเงินเข้าหรือว่าไม่มีการถอนเงินออก ไม่มีการเคลื่อนไหวแบบนี้มาเป็นปีแล้วอันนี้เขาเขาเรียกว่าบัญชีไม่เคลื่อนไหวบัญชีไม่เคลื่อนไหวนี่มันจะโอนเงินหมื่นเข้าไม่ได้ก็ต้องไปแก้ไขที่ธนาคารนะครับ ส่วนบางคนเคยมีบัญชีธนาคารพร้อมเพย์ผูกเลขประชาชนสิบสามหลักแต่บัญชีโดนปิดไปแล้ว ก็ต้องเนื่องจากมันมีเงินน้อยและเราไม่ติดต่อธนาคารนานนานมาแล้วนะครับเขาก็ปิดบัญชีโดยอัตโนมัติ ให้ไปติดต่อธนาคารขอเปิดบัญชีใหม่ผูกพร้อมเพย์กับเลขประชาชนสิบสามหลักนะครับ ส่วนผู้พิการที่รับการโอนเงินไปแล้วเมื่อ ยี่สิบห้า กันยายน สองห้าหกเจ็ด นะครับ ถ้าหากว่าใครไม่ได้เงินก็ไปต่ออายุบัตรประจำตัวคนพิการภายในไม่เกิน สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด นะครับ ใครยังไม่มีบัตรประจำตัวคนพิการก็ให้ไปทำบัตรประจำตัวคนพิการภายในไม่เกิน สิบสอง ตุลาคม สองห้าหกเจ็ด เสร็จแล้วยังมีอีกครับ ผู้พิการรายใดที่รับเบี้ยพิการทุกเดือนเป็นเงินสด นะครับใครที่ยังไม่ได้เงินสดจากอบตหรือเทศบาลตามภูมิลำเนานะครับมีข่าวว่า อบตหรือเทศบาลตามภูมิลำเนาเขาจะจ่ายเป็นเงินสดโดยเริ่มจะจ่ายพรุ่งนี้นะครับสามสิบกันยายนจนไม่เกินสิบห้าตุลานะครับก็ติดต่อรับเงินสดที่อบตหรือเทศบาลนะครับใน พี่น้องรายใดที่เป็นผู้พิการที่รับเบี้ยความพิการทุกเดือนเป็นเงินสดนะครับ ท่านได้รับเงินกระตุ้นเศรษฐกิจ หนึ่งหมื่น ใครที่ยังไม่ได้รับเงินติดต่อขอรับได้ที่อบตหรือเทศบาลตามภูมิลำเนาสามสิบกันยาถึงสิบห้าตุลานะครับโดยอบตจะนัดรับต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ